One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดโศกนาฏกรรมเครื่องบินโดยสารรัสเซียตกลงที่บริเวณคาบสมุทรไซนายประเทศอียิปต์ทำให้มีผู้โดยสารและลูกเรือรวม 224 คนเสียชีวิตทั้งหมดนะครับขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุจากกล่องดำที่สามารถเก็บกู้มาได้แล้วติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ชาวรัสเซียจำนวนมากร่วมจุดเทียนวางดอกไม้ไว้อาลัยขณะที่รัฐบาลรัสเซียสั่งลดธงลงครึ่งเสาแสดงความเสียใจต่อโศกนาฏกรรมเครื่องบิน Airbus A321 สายการบินโคกาลิมาเวียหรือเมโทรเจ็ตที่บินจากชาร์มเอลชีคเมืองตากอากาศในทะเลแดงของอียิปต์มุ่งหน้าสู่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในรัสเซีย ก่อนจะประสบอุบัติเหตุตกบริเวณคาบสมุทรไซนายของอียิปต์เมื่อ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นเหตุให้ผู้โดยสารและลูกเรือ 224 คนในจำนวนนี้เป็นชาวรัสเซีย 214 คนเสียชีวิตทั้งหมด จากการตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่พบชิ้นส่วนซากเครื่องบินกระจัดกระจายเป็นวงกว้างทางการรัสเซียสันนิษฐานว่าตัวเครื่องบินขาดเป็น2ท่อนกลางอากาศโดยส่วนหางเกิดไฟลุกไหม้และส่วนลำตัวเสียหายจากการชนหน้าผาร่างผู้โดยสารและลูกเรือจำนวนหนึ่งกระเด็นออกจากเครื่องบางศพยังรัดเข็มขัดติดกับเบาะนั่ง
Место происшествия представляет из себя очень большую площадь, более 20 квадратных километров. В целом зона разброса элементов конструкции самолета представляет из себя вытянутый эллипс длиной около 8 километров и шириной около 4 километров. Все признаки свидетельствуют о том, что происходило разрушение конструкции самолета в воздухе на большой высоте.
เจ้าหน้าที่กู้ภัยพบกล่องดำทั้งสองกล่องของเครื่องบินแล้วขณะที่การตรวจสอบเบื้องต้นการสื่อสารกับศูนย์ควบคุมจราจรทางอากาศก่อนเครื่องบินจะตกไม่พบสิ่งผิดปกติและนักบินก็ไม่ได้แจ้งขอเปลี่ยนเส้นทางบินแต่อย่างใด ก่อนหน้านี้เครือข่ายกลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS ได้อ้างความรับผิดชอบว่าเป็นผู้ยิงเครื่องบินพาณิชย์ของรัสเซียลำนี้ผ่านทวิตเตอร์เพื่อตอบโต้ที่มอสโกส่งกำลังทางอากาศโจมตีกลุ่มต่อต้านรัฐบาลซีเรียตั้งแต่วันที่ 30 กันยายนแต่คำอ้างนี้ตกไปเมื่อหลายฝ่ายออกมายืนยันว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เนื่องจากกลุ่มนักรบหัวรุนแรงในบริเวณนี้ไม่มีจรวดที่สามารถยิงเครื่องบินในระดับความสูง 9,000 เมตร ด้านรัฐบาลรัสเซียประกาศจะเร่งสอบสวนสาเหตุเครื่องบินตกและจะไม่ละเลยเบาะแสที่เป็นไปได้ขณะที่ร่างผู้เสียชีวิต 144 ศพถูกลำเลียงจากกรุงไคโรไปยังสถาบันนิติเวชเมืองเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเพื่อระบุอัตลักษณ์ของศพ
One News ตรงไปตรงมา